ครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการฝึกใช้สเกลในแบบ สำเนียงของคุณเสกโลโซกันนะครับว่าเราจะใช้สำเนียงกันแบบยังไงบ้างนะครับคุณเสกโลโซเนี่ยจะใช้สเกลที่เป็น pentatonic เยอะมากเลยนะครับคุณจะเห็นได้ว่าสำเนียงมันพิเศษไป นึกออกไหมครับเนี่ยผมจะมาบอกทางนิ้วให้ว่าคุณเสกเขาเส้นทางนิ้วแบบไหนนะครับเราจะเริ่มจากคีย์ C ก่อนผมจะสอนจากคีย์ C ธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็จะมีเพลงตัวอย่างให้ดูตอนท้ายลองไปดูกันครับโอเคครับเรามาดูวิธีการไล่สเกล pentatonic กันนะครับ pentatonic โดยทั่วไปถ้าเราไล่สเกล แบบดั้งเดิมที่เรารู้จักกันจะเป็นฟอร์มนี้ที่ทุกคนรู้จักกันครับอยู่ตามรูปนะ เนี่ยนะครับ สำเนียงแบบนี้ มันก็จะเป็น ตามที่ รูปที่ผมให้ไล่ไป หลายคนเคยไล่สเกลแบบนี้อยู่แล้วเห็นไหมครับ สเกลแบบนี้มันจะให้ความรู้สึกแข็งๆหน่อยนะครับเนี่ยฮะ ถ้าเราฝึกไล่ไปกลับมันจะเป็นบางทีมีบางช่วงที่เราจะได้ยินเสียง ถ้าเคาะยิ่งเคาะไปอีกก็เป็น เนี่ยเสียงมันก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะ ออกไปทางลูกทุ่งหน่อยหน่อยไหมหมอลำหน่อยถ้าเราต้องการให้เป็นสำเนียงแบบนั้นก็ไม่ผิดครับ เนี่ยนะครับสำเนียงแบบนี้ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่า บางคนบอกว่าเล่นไปเล่นมามันก็ออกเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำอย่างเงี้ยทำยังไงจะให้สำเนียงมันออกฟังดูอินเตอร์ดูฝรั่งขึ้นนะครับ คนที่แบบใช้ ศิลปินคนไทยที่ใช้สำเนียงแบบนี้บ่อยๆก็คือคุณเสกโลโซไงเพราะคุณเสกโลโซเนี่ยนะครับเขาจะให้ไล่แบบนี้ครับนะครับ pentatonic ของเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับพอเร็วขึ้นมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วนางเท่านั้นนะครับตามรูปที่ผมให้นะครับถ้าเกิดแล้วก็ลองถ้าเกิดว่าลอง นะครับนิ้วชี้เสร็จแล้วพอนิ้วนางใช่ไหม นิ้ว3เนี่ยคือนิ้วนาง ถ้าเกิดใช้นิ้วซ้ำต่อไปให้สไลด์นะฮะ แล้วก็สไลด์ถ้าเกิดใช้นิ้วซ้ำ สไลด์ย้อนกลับก็คือ สำเนียงมันก็จะฟังดูอินเตอร์ขึ้น ทีนี้นะครับบางทีเราคนบอกไล่จากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายก็ได้แต่บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเราอาจจะแค่สไลด์ไปถึงจุดตรงกลางแล้วย้อนกลับไล่ไปถึงจุดตรงกลางอย่างเช่น ย้อนกลับเลย เนี่ยนะครับอันที่อาจจะแบบสไลด์ มาถึงตรงนี้ย้อนกลับไปถึงสูงขึ้น เห็นไหมครับเนี่ยครับสำเนียงที่ได้มันก็จะฟังดูอินเตอร์ เห็นไหมครับเสียงที่ได้ก็จะฟังดูอินเตอร์ขึ้นนะครับจากภาพที่ผมมาไล่เวลาฝึกไล่ก็คือให้ไล่แบบว่า ย้อนกลับบ้าง ไปให้ไกลขึ้น แต่ต้องใช้นิ้วตามที่ผมบอกนะ เห็นไหมครับเนี่ยคุณก็จะได้สำเนียงแบบนี้มากขึ้นสมมุติอย่างเพลงพิเศษโลโซเนี่ยอย่างเพลง คืนจันทร์แล้วกัน อันเนี้ยมันจะมีสเกลนอกเหนือไปบ้างนะครับแต่ว่าให้ลองฟังสำเนียงดูก่อนนะ เห็นว่ามีการสไลด์ใส่3เยอะมากตามสเกล เห็นไหม เนี้ย มาสไลด์ถึงตรงนี้เลยบางทีอาจจะเป็น ตรงนี้ก็ได้แล้วครับแล้วก็มา เห็นไหมตามสเกลเลยเห็นไหม มาต้องย้อนมาตรงนี้นิดนึง เนี่ยนะครับสำเนียงแบบเนี้ยคุณเสกใช้เยอะมากนะครับเนี่ยลองดู ลองไล่ใช้วิธีที่ผมบอกดูนะครับคิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ